สวัสดีสายๆค่ะทุกคน ตอนนี้นิตยาพาทุกคนมาที่หนองเม็กนะคะ มาเบิ่งกับบรรยากาศสดๆในการหาป่าทุกคน บัตรชายฝั่ง สองร้อย บาท บัตรแพ สี่ร้อย บาททุกคน
จักเกียงจักห้อยตีเบิ่งบอก ตอนที่เรียกกันโบเห็นเกียง
เอาดีว่าปลา
โอ้โห
บอกครับบอก
โอ้โห
บุรุษเพราะว่าเจ้าขึ้นก้อนไป เอาขึ้นไทยถูกก็ได้ตัว
บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยัง โอ้ ปลาตัวนี้บอกยังไงเลย
เอาอ่อน
โอ้
คืออยู่
ทายเจ้าของป่ากันนะ
คืออยู่
อันนี้อันนี้ไฟให้กำลังใจจีนี่ ไฟให้กำลังใจกินข้าวกับหยังเนาะ
มักตำบุกหุ่งนี่หน่อย
ตำมะฮุ่งติแม่อืม เอาเอา เจ๊น้อยเฮ็ดหยังเจ๊น้อย
ปลาเสือ
ไฟให้กำลังใจตินี่ เอาเอา
เจ้าก็ไฟนี่เหรอ
เจ้าคอยเหนือ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กูมีเหรอ
ไปบอกให้จับของไปของยังไง
เนี่ย บอกให้ไปขวางบ่ไปสั่นแหละ
มีเข้าไปตั้งเจ็ด
เขาประกาศถึงยุติว่ามีคนในบ้านของ ละวัน ละวัน